กระบิน
โอ้โห
ไม่ใช่ที่ว่าไปอะไรเนี่ยที่ว่าไปจันทร์ไปอะไรตอนนั้นน่ะ
กูไม่ได้ไปเพราะกูไม่มีตังค์
อ้าวก็วันนั้นมึงเอาตังค์กูไปนะที่ว่าละเทเนี่ย
เออไอ้นั่นไม่ให้ไป
เทดิ
เดี๋ยว
เทเลย
ประดำเนี่ยตะกร้าเนี่ยประดำเนี่ยตะกร้าขาวเห็นไหม
ใส่
นั่นน่ะตะกร้าขาว
โอ้ยป้า
พอได้อยู่ได้กินเป็นบ่อไหนมาเนี่ย
เออ บ่อตะหมานน่ะดิ
อ๋อเนี่ยเหรอ
เออ
ทำในหวานแหอ๋อเบ็ดอ๋อไม่เห็นเบ็ด
โอ้โหขาดดีนั่งไก่ประดำ
เอาเท เมีย
มันขาดไอ้สายหนึ่ง
กินเบ็ดขาดเลยติดไก่วัน
สองเสียนยังขาดอ่ะ
โอ้
คักอยู่แล้วคันว่างสั่น แม่มันบัดนี่
เอาไป
โอ้
ตัวนี้
กำลังกินเลยเว้ย
แกะ
เนาะตัวนี้นะมันขาดประดำดีมันได้นี่สายนี่ขาด
ไป ไก่วัน
ผมมัดสองเส้น
อืม
ถ้าเส้นนี้เคยพอได้ดอก
เออเดี๋ยวหาเงินไหน
พอได้อยู่ได้กินโอ้
ปลาเบิดกิน
กำลังกินกำลังกินเลย
ไก่วัน
หมดตู้มันรู้ได้ไงปลากูหมดตู้มึงแอบมาเปิดตู้กันเลย
ไม่ใช่กูคิดว่า มันเพิ่งได้อะดิ
อื
มันเพิ่งได้อันนี้โล
ม
ปลากินแม่
เออหมดปลาพอดีหมดที่บ้านหมดไอ้หมดปลาดีกินพอดีเลย
เออ
ก็เลยจะออกไปตลาดแหละเดี๋ยวเอ๊ะเสียงใครมาเหม็นมึงมาตั้งนานแล้ววะตั้งก็ไอ้เลยไอ้ไปแข่งไปตองแล้วก็หายไปเลย
ไอ้กูว่าจะไปแล้วทีนี้มันเขาบอกว่าไม่เล่นเอ้า
อืม
ไม่เล่นกูซื้อบุหรี่ไว้50แล้วก็
เออ
ไอ้อะไรวะกูว่าไอ้
เออ
เฮ้ยเขาไม่เล่นว่ะเอ้าไม่เล่นกูก็ไม่เล่นว่ะ
เออ
ไม่เล่นก็ไม่ไปนี่เพิ่งได้นะนี่
ก็ไม่เป็นไรเออดีปลาสดอย่างงี้ดีปลาไอ้
ป้าว่านไก่วันคือว่าหาปลาไม่กินเนาะ
ดีดี
เอาตัวนี้
ปลาเบิด
ผมได้ตัวหนึ่งเมื่ออาทิตย์ก่อนผมเลยเอาไปกินขอบคุณ
เออ
เนี่ย
ครับเอาไปกินก็เลยได้ตัวนี้มาฝากประดำกันนะว่า
โอ้ เออ
นี่แหละตัวนี้แหละใหญ่สุดอ่ะ
เออ
แมนแมนใหญ่อยู่ดอกไก่วันปลากันยอมรับว่า
เออเออเออ
หนึ่ง
มันใหญ่ดี
แปะซะให้ลูกชน
แมน
โอ้ยนึ่งไอ้นี่นึ่งธรรมดาเลยนึ่งไอ้
แซ่บ นึ่งนั่นแหละแล้วก็มาใส่
นึ่งไอ้
เบิดปลากินปลากับจมหาไก่วันไปทางใด
ว่า เนี่ย
นึ่งใส่ผักใส่อะไรน่ะ
ลองเบิ่งกันนะ
เออ
2 เดือนหนึ่งก็บ่ได้นี่เพิ่งได้สองตัวมันเพิ่งได้นั่นนี่
แมน เดี๋ยวก่อนบ่อใดนี่
บ่ตะหมาน
บ่ตะหมานติ
อันนี้บ่ยี่ปวง
เอามันมีปลาตัวใหญ่ปานนี้ติไก่วัน
เอาที่ผมเอามาให้ดูตัวนี้แหละ
อ๋อวันนี้วันพุธ
โอ้บ่อนี่ติ
ครับ
วันนี้วันพุธตลาดนัดมึงไปซื้อตลาดนัดแล้วมากิน
อันนี้แม่ไก่วัน อันบ่อนี่เป็นหยังมัน
ไอ้นี่หาของมาหลอกแม่กูอีกแล้ว
ไอ้ มันมีสองอย่างครับน้ำเข่ากับคนฉีดยา
พอได้อยู่ได้กินแล้วเนาะ
เอาน้ำบ่มีเด้น้ำบ่มีทางเข้า
แล้วมันไหล
อืม
แต่พอมีทางเขา
ปลาตายเขาตักทิ้งหลายมือแล้วเนี่ย
อืม
แสดงว่าเป็นก้อนหินหรอกมันเป็นกรด
มันร้อน
มันร้อนแล้วทีนี้ไอ้ลมมันมันลมมัน
น้ำมันร้อนเขาเรียกน้ำมันอะไรนั่นแหละ
ป้าน่ะไปลองจับไปสร้างเบิ้งน่ะ2 โตโลยังสิ
โอ้
ปลาไอ้ปลาหยังก็ไปศพ
เออ
มันไปเขาก็บ่ให้ซิด เขาหวงผมก็โอ้
แต่ว่าชุ่มลงไปจับปลา แม่อ่อนได้ปลาหยังปลาไหนติมันติดด่างอยู่ข้างล่างพุ่น
ผมบ่ค่อย บ่ต้องกินเพราะว่ามันอาจจะเป็นเชื้อโรคที่ว่าเป็นจุดเป็นจุดมันกินบ่แซ่บหรอก
เออ
มันพอง
มันกินบ่ได้อยู่ดีแหละมันลอย
ครับ
เออ
ขึ้นเมื่อแล้ว
มันสิกินกันเนื้อเละๆ
ขาวกู
โอ้บ่กิน
เออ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 
บ่กินแล้วเขาตักทิ้ง
ได้ก็ดีพอดีได้ปลากินเลยไม่มีปลากินแล้วหมด
ครับมันย้อนเงี้ยก็บ่กิน
นี่ถุงอย่าลืม
โอ้ผมลืม
มันไอ้นั่นมันเขาตักทิ้งไก่หวานมันกิน
เออ
ครับ
บ่ได้มันตายจะกินมันอืดแล้ว
โอ้ ผมแปลซะให้หลานโอ้โหลุง
อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่แค่นี้กันครับ
โอ
วันจะได้
้
ครับผม
อีกไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้เลย
เออเหลือ
ยากมันสิได้เพื่อฟุก
โอ้ จะได้อีกไหมมาตี
สวัสดีครับ
โอ้ยหมอเรือได้ปลาใส่ตู้ไว้กินแล้วบัดนี้
ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ
ครับ
ขอให้ร่ำรวย
ขอบคุณครับ
เวลาฉุกเฉินมา
นะครับผม
ก็
บ่ถ้า
สวัสดีครับ
พอจะได้กิน
มันได้มันบ่ค่อยได้เด้